สวัสดีนะครับอรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้า Good morning นะครับแหมนะวันนี้มาด้วยภาษาอังกฤษนะครับ นะพูดได้คำเดียวนี่แหละนะครับแอดมินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับกับภาษาอังกฤษนะครับ เอาวันนี้นะก็ พบกันแต่เช้าเลยนะครับนะช่วงนี้เวลาประมาณ 7 นาฬิกากับ 50 กว่านาทีนะครับ นะอยู่ที่บริเวณ สวนผักอินทรีย์รีไซเคิลของเรานะครับ วันนี้ตรงกับเช้าของวันพุธนะวันพุธที่ 13 เดือนธันวาคม 2566 นะครับ แล้วก็เป็นวันแรกที่ทางท่านนายกมาริสาดวงสงฆ์นะฮะได้มีการเชิญชวน แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องนะครับนะได้เข้ามา ร่วมเช็คอินถ่ายภาพนะกับบรรยากาศของสวนอินทรีย์รีไซเคิลที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ นะอาจจะเป็นสวนที่ไม่ใหญ่นะแต่ว่าเราเองก็มุ่งหวังนะอยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ใช้ ในส่วนของ ขยะรีไซเคิลนะครับ นะแล้วก็นำมาต่อยอดด้วยการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ นะเพราะว่าหน้าหนาวแบบนี้นะเย็นๆอากาศประมาณต่ำกว่า25 องศานะครับมันก็เหมาะสำหรับในส่วนของการทำกิจกรรม นะการปลูกผักนะครับ นะแปลงผักที่เราได้มีการอัปเดตแล้วก็ นำเสนอผ่านสื่อโดยเฉพาะ Facebook นะที่แอดมินพยายามนะฮะได้ ทำการ ถ่ายภาพแล้วก็เก็บบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้นการทำนะฮะจนกระทั่งถึงมี ผลผลิต อย่างที่เห็นแบบนี้แหละนะครับนะก็เพื่ออยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เล็งเห็นในส่วนของการ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับนะรวมจนถึงเอาวัสดุที่เหลือใช้ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องนะครับนะยางรถยนต์นะแบบนี้เห็นไหมครับ นะรวมจนถึงไม่ว่าจะเป็นพวก กระสอบเห็นไหมที่อยู่ตรงโน้นนี่ไหมครับ นะก็สามารถที่จะนำมา ใช้นะครับเป็นวัตถุดิบในการปลูกผักได้นะครับนะซึ่งเราเองก็ได้มีการปลูกผักไปแล้วนะน่าจะได้ประมาณเกือบเดือนแล้วล่ะนะครับนะแล้วก็ได้มีการเก็บ ผลผลิตนะฮะ เวียนนะครับนะกินกันไปหลายรุ่นแล้วนะครับ นะมีเกือบทุกชนิดนะที่ สามารถหาพันธุ์ได้ ในตลาดในพื้นถิ่นของเรานะครับ เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นพวกผักกาด นะคะน้ากวางตุ้ง นะครับนะสมุนไพรก็มีนะนี่ผักแพรวหรือเปล่านะภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบนะครับ นะนี่ผักสลัดผักกาดหอม นะครับนะ นี่ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูนะฮะ นี่คะน้า ฮ่องกงนะ ขึ้นช่ายต้นหอม โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งมะเขือ นะเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายนะครับบรรยายไม่หมดเลยทีเดียวนะครับ นะซึ่งเราเองก็อยากจะให้พี่น้องมาถ่ายภาพเช็คอินนะครับกับบรรยากาศ นะหามุมสวยๆนะครับนะมา ถ่ายภาพเช็คอินได้วันนี้นะซึ่งวันนี้เราจะเป็นวันแรกนะครับที่จะมีการเปิดให้มีการเข้าชมนะครับปกติแล้วเราก็จะมีการ เขาเรียกว่าดูแลทุกเช้าเย็นนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตเวียนกันนะครับแต่ว่าช่วง วันสองวันเนี้ยนะเราจะเปิดให้กับพี่น้องได้ มาชื่นชมนะครับแล้วก็ถ่ายภาพเห็นไหมฮะนะมุมแบบนี้เห็นไหมนี่นั่งแบบนี้นะโอ้นะ แล้วก็มาถ่ายภาพสวยๆนะครับกับบรรยากาศ สวนผักเขียวๆนะครับนะในแนวนี่เลยนะครับ นี่ สวนผักสวนรัก สุขภาพนะครับอบต.ไชยบุรีนะเดี๋ยวท่านนายกมาริสาดวงสงก็จัดมุมสวยๆนะครับนะนี่เห็นไหม นะเอาไว้ให้กับพี่น้องได้มาถ่ายภาพกันนะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็ลงโซเชียลแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่เลยนะครับ นะท่านที่เข้ามาชมนะท่านนายกบอกว่าให้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย ก็ให้แจกนะพันธุ์พริกไปปลูกที่บ้านได้เลยนะครับ เป็นพันธุ์พริกนะฮะสวยๆนะจำนวน รวมกับมะละกอพันธุ์ดำเนินนะ นี่นะฮะจะแจกนะครับตัวนี้ที่กองอยู่ตรงเนี้ย300กว่าต้นนะครับ นะซึ่งท่านนายกบอกว่า ได้ควักเงินส่วนตัวออกนะ <laughs> มานะเพราะท่านเองได้ไปเป็นวิทยากร นะครับนะอยู่ที่อบต.โนนตาลนะสองรุ่นที่เขาจัดเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมเกี่ยวกับขยะท่านได้ ค่าวิทยากรมา 3,000 บาทหรือเปล่าท่านก็เอามานี่แหละนะครับเอามาซื้อเห็นไหมครับเอามาไม่ได้ใช้งบประมาณของทางอบต.เลยนะครับ เห็นไหม นี่แหละนะครับคือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะแล้วก็วันนี้ท่านเองก็จะไป เป็นวิทยากรเกี่ยวกับการจัดตั้งโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของมุมนี้นะเห็นไหมฮะมุมนี้ก็จะมีพวก ก้อนฟางนะครับเห็นไหมฮะยาวไปนู่นเลย นะก็เอาไว้สำหรับนั่ง นะครับชิวๆนะเพราะว่าวันนี้เห็นว่าทาง แม่ค้านะซึ่ง ได้ติดต่อท่านนายกมาบอกว่าจะขอมา จำหน่าย พวกอาหารเครื่องดื่มได้ไหมก็ได้ครับนะยินดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาล่ามีขนมจีนน้ำย้อย นะมี พวกเครื่องดื่ม แล้วก็ลูกชิ้นพวกอะไรต่างๆเยอะนะฮะนี่ก็สามารถซื้อ อุดหนุนแม่ค้าแล้วก็มานั่งชิวๆกันนะครับ นะซึ่งเราเองก็ได้มีการ นะเห็นไหมนี่ กางเต็นท์เอาไว้ให้ กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ในทุกจุดนะที่พอนั่งเช็คอินได้ เห็นไหมฮะถ่ายภาพได้นะเราเองก็จะมีก้อนฟางแบบนี้แหละนะครับ เห็นไหมฮะ ทั่วบริเวณก็จะมี รั้วรอบขอบชิดนะครับนะต้องขอบคุณนะสำหรับพนักงานของเรานะที่ทำสวนออกมาได้สวยนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่มีผักอะไรเยอะนะแต่ก็พอดูดีได้อยู่นะครับเห็นไหมฮะ สวยงามนะฮะนี่เราก็จะมีการกางเต็นท์เอาไว้ให้กับพี่น้องนะฮะได้มารับประทานอาหารมานั่งพักผ่อนอะไรต่างๆเนี่ยแหละนะครับนะก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะที่อยากจะให้ พี่น้องประชาชนนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ได้มาเห็นนะครับนี่บรรยากาศของ สวนอินทรีย์รีไซเคิลของเรานะครับว่า พวกขยะที่เป็น นี่เลยนะฮะนี่ไฮไลท์ของเรานี่ก็คือ พวกกระเบื้องเก่าๆนะส่วนมากพี่น้องจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วล่ะนะหรือบ้านออกมานี่ก็จะทิ้งเห็นไหมครับไม่เกิดประโยชน์ก็นำมาทำแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่เราทำสูงๆเพราะอะไรครับข้างล่างนะเรายังมีในส่วนของ ขอนไม้ ตอไม้นะที่เราได้นำเอานวัตกรรมตรงนี้นะซึ่งเราได้ทำ MOU กับ คณะบริหารศาสตร์ม.แม่โจ้นะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะครับนะซึ่งเราจะพาพี่น้องไปดูงานนะครับนะเพื่อที่จะสร้างความยั่งยืนสำหรับอาหารแล้วก็สร้างสุขภาพรวมไปถึงรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะเพราะว่าต้นไม้ที่พี่น้องโค่นทิ้งเป็นต้นแบบนี้นะเราเอามาบูรณาการกับเรื่องของการปลูกพืชผักได้ยังไง เดี๋ยวจะเป็นเรื่องที่เราจะไปดูนะครับแล้วก็นำเอาในส่วนของเทคนิคนวัตกรรมนะมาเผยแพร่ให้พี่น้องชาวตำบลไชยบุรี ได้ใช้นะครับนะฮะแล้วก็ได้เล็งเห็นคุณค่า ของพวกตอไม้ที่ทิ้งแล้วนะครับนะจะกลับมาเป็นเขาเรียกว่า water bank นะหรือว่าธนาคารน้ำสำหรับการปลูกพืชผักได้ยังไงเห็นไหมครับ โดย แปลงของเรานะนี่เห็นไหม มีซุ้มด้วยนะเห็นไหมพี่น้องนะ เข้ามาตรงบริเวณนี้เลยนะฮะหลังเวทีสมปรารถนาเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ นะตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถเยอะเลยนะฮะชอบจุดไหน นะสะดวกสบายนะแล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วยเห็นไหมครับนี่ก็คือบริเวณ แปลงผักอินทรีย์รีไซเคิลของเรานะครับแล้วก็เราจะเปิดให้ชมจนถึงเวลา 20 นาฬิกานะเดี๋ยวช่วงกลางคืนก็จะมีนี่เลยนะประดับพวกไฟ เห็นไหมครับนี่ นะไฟแสงสีเท่าที่เรามีนะ <laughs> นะก็จะเป็นบรรยากาศ ในส่วนของแสงสีเหมือนกันเห็นไหมฮะ ตรงนี้ไฮไลท์ก็คือนะเราจะมีการปลูกถั่วนะครับจริงๆแล้วเราเองก็ตั้งใจอยากจะให้ถั่วเขาเลื้อยเห็นไหมฮะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเขานะเห็นไหมก็เลื้อยอยู่นะฮะแต่ว่าน่าจะอีกประมาณสักเกือบเดือน หรือว่าเดือนหนึ่งก็จะเลื้อยเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่กว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ <laughs> นะแล้วก็ส่วนพริกอะไรต่างๆนะฮะเราก็จะปลูกแซมเห็นไหมฮะพวกถุงหัวอาหารกระสอบพวกเนี้ยนะสามารถใช้ปลูกนะครับนี่เห็นไหมเป็นพริกเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเขาเคลื่อนย้ายได้บางท่านเองบอกว่าโอ๊ยบ้านไม่มีที่จะปลูกมีแต่คอนกรีตแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะนะหรือจะปลูกใส่กระถางแบบนี้ก็ดีนะ เห็นไหมครับ นะฉะนั้นแล้วข้อจำกัดของการปลูกผัก หรือนะ ผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยไม่ยุ่งยากนะครับเนี่ยเรามีสโลแกนในส่วนของสวนของเราว่าสวนผักอินทรีย์รีไซเคิลนะครับ หมายความว่านะ นำเอาวัสดุที่เหลือใช้จากการรีไซเคิล นะครับมานะครับประกอบเป็น สวนผักแปลงผักนะครับรวมจนถึงในเรื่องของ สารกำจัดศัตรูพืชหรืออะไรต่างๆนะเราก็เน้นความเป็นอินทรีย์ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับแน่วันนี้อากาศดีนะฮะ นะเช้าๆแบบนี้เห็นไหมฮะ นะครับกับ หมอกบางๆนะครับแล้วก็มีน้ำค้างนะฮะเกาะที่บริเวณ มาแปลงผักแล้วก็นี่เห็นไหม นะใบไม้ ใบผักนะครับนะสวยงามแล้วก็มีน้ำค้าง นะครับเกาะกันแบบนี้แหละเหมาะที่สุดเห็นไหมฮะ นู่นแปลงนู่น เห็นไหมฮะน้ำค้างเกาะกันเพียบเลยนะครับไม่แทบไม่ต้องรดกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือกระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบเขียว นะครับ อีกหน่อยก็คงจะ ออกผลแล้วล่ะนะครับนี่ก็คือแปลงอินทรีย์รีไซเคิลนะครับที่อยากจะให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ นะมานะครับนะวันที่13 14 15นะครับมาเช็คอินมา ชมบรรยากาศของแปลงผักนะครับแบบแปลกหูแปลกตานะฮะอยู่ที่บริเวณอบต.ไชยบุรีนะครับนะจะมาเวลาไหนก็ได้นะเราเปิดจนถึง2 ทุ่มนะครับ นะแล้วก็มาแล้วก็ มาถ่ายภาพเช็คอินลงเฟซอะไรต่างๆนะครับให้พี่น้องได้เห็น นะครับนะเป็นการ ปลุกกระแสในเรื่องของการ กินผักนะครับปลูกผักกินเองนะครับเห็นไหมสร้างสุขภาพมันไม่ได้ยากนะครับ นะขอเราแต่เปิดโอกาสแล้วก็ ทำให้ เขาเรียกว่า เป็นกิจกรรม ในครัวเรือนก็ว่าได้นะครับนะมีหลายหมู่บ้านเหมือนกันนะครับที่ร่วมกันทำกิจกรรมแบบนี้นะ เป็นนโยบายของทางรัฐบาลเป็นนโยบายของทางจังหวัดอำเภอด้วยนะครับเห็นไหม อ่ะก็เชิญชวนนะครับ นะฮะมุมต่างๆนะที่ใช้สำหรับเช็คอินนะครับนะฮะแล้วก็ถ่ายภาพสวยๆพร้อมแล้วนะครับนะปีนี้เอาแบบง่ายๆแบบนี้แหละนะครับอาจจะไม่สวยงามนะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีการใช้งบประมาณในการว่าจ้างลงทุนใดๆนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำด้วยมือและด้วยใจของพี่น้องชาวพนักงานผู้บริหาร นะครับนะ กว่าจะออกมาได้ขนาดนี้นะก็ใช้เวลาแล้วก็การสร้างส่วนร่วมมากมายทีเดียวนะครับนะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องมาณโอกาสนี้เลยนะครับ 13 14 และ 15 นะครับ มาร่วมเช็คอินนะแปลงสวนผักอินทรีย์รีไซเคิล กับนะทางองค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีได้นะครับ แล้วก็ เราจะมีการลงทะเบียนแล้วก็ ลุ้นจับรางวัลในวันที่ 15 นะครับ เป็นเงินสด 500 บาท 2 รางวัลนะครับ ส่วนภาพที่พี่น้องถ่ายแล้วก็เช็คอินนะ เดี๋ยวยังไงเก็บภาพสวยๆของท่านเอาไว้นะเดี๋ยวเราจะประกาศนะครับ เพื่อที่จะรับผลงานแล้วก็อาจจะมีบทความเล็กๆน้อยๆนะเพื่อที่จะประกวดแล้วก็ให้รางวัลกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะก็เชิญชวนเลยนะครับ